รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ลุยปรับโฉมสื่อออนไลน์ กรมประชาสัมพันธ์ ปั้นชื่อ NBT Connext ติดเทรนด์สื่อออนไลน์ของประเทศ
ณ อาคารศูนย์ปฏิบัติการแพร่ภาพออกอากาศการกระจายเสียงวิทยุและการให้บริการข้อมูลข่าวสารภาครัฐกรมประชาสัมพันธ์ นางพวงเพชร ชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะ ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงาน ศูนย์ปฏิบัติการสื่อใหม่ ที่กรมประชาสัมพันธ์จัดตั้งขึ้น ภายใต้ชื่อ NBT Connext โดยมีนางสุฤทัยเลิศเกษม อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ส่วนกลาง และผู้ปฏิบัติงานด้านสื่อออนไลน์ทั่วประเทศ เข้าร่วมผ่านระบบซูม โดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวขอบคุณคณะเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคที่มีการประสานความร่วมมือกัน เพื่อสื่อสารนโยบายภาครัฐ ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับประชาชน สร้างการรับรู้ ความเข้าใจอย่างทั่วถึง พร้อมเน้นย้ำเรื่องการสื่อสารต้องมีความถูกต้อง น่าเชื่อถือ ทันเหตุการณ์ และมีความเป็นมืออาชีพ ผลิตผลงาน เนื้อหาทั้งในระดับท้องถิ่น และประเทศได้อย่างมีคุณภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบที่กำลังได้รับความนิยม เพื่อให้ข้อมูลข่าวสารนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล สามารถเข้าถึงประชาชนได้อย่างกว้างขวาง เข้าใจได้ง่าย ดูสนุกและไม่เป็นทางการ ทั้งยังครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายได้มากยิ่งขึ้น นันนภาแสนตุ้ม รายงาน